แม่ชีกินปอบ แม่ชีน้อยเป็นแม่ชีที่ยังสาวและสวย เธอบวชชีมานานมากแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน แม่ชีมักจะเดินทางข้ามน้ำข้ามเขามาพำนักอยู่ที่วัดต่างๆ เช่นเดียวกับในปีนี้ แม่ชีน้อยได้เข้ามาพักอาศัยที่วัดประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน เพื่อทำการรักษายายชีคนหนึ่งที่กำลังเจ็บป่วยจนเดินไม่ได้ ซึ่งแม่ชีน้อยมีความรู้ด้านยาสมุนไพรและคาถาอาคม ทำให้เธอสามารถรักษายายชีให้กลับมาแข็งแรงและเดินได้อีกครั้ง สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านต่างๆจึงอยากรู้จักแม่ชีน้อยให้มากขึ้น แต่แม่ชีน้อยกลับไม่ค่อยพูดจากับใคร ชอบหลบหน้าหลบตา ทำตัวลึกลับ บางวันก็มักจะขึ้นไปบนภูเขาเพียงลำพัง ทำให้ชาวบ้านสงสัยในพฤติกรรมของเธอ เช่นเดียวกับนายสน ที่นอกจากเขาจะสงสัยในพฤติกรรมของแม่ชีน้อยแล้ว ตัวเขายังเกิดความเสน่หาในตัวของแม่ชีน้อยอีกด้วย ยิ่งเธอทำตัวลึกลับมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นการท้าทายให้นายสนอยากรู้จักเธอมากยิ่งขึ้น นายสนคอยตามตื้อแม่ชีอยู่ตลอด ทั้งๆที่แม่ชีก็เมินเฉย เพราะเห็นว่าการกระทำของนายสนนั้นไม่สมควร แต่นายสนไม่สนใจ เพราะเขาอยากจะเอาชนะใจแม่ชี นายสนมัวแต่สนใจเรื่องแม่ชีน้อย จนลืมไปว่าตนเองก็ไม่ได้โสดสนิท เขามีเมียอยู่แล้ว นั่นก็คือนางฝ้าย หญิงชาวบ้านที่สืบเชื้อสายผีปอบมาจากบรรพบุรุษ เธอมักจะตักเตือนการกระทำของสามีอยู่ตลอด แต่นายสนก็ไม่เกรงใจ จนทั้งสองทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง
พี่ก็รู้ใช่ไหม ว่าฉันมีเชื้อเป็นปอบ
เอ็งอย่ามาขู่ข้าเลย ถึงยังไงยังไง เอ็งก็เป็นเมียข้า ถึงเอ็งจะกลายร่างเป็นปอบ แต่ข้าเชื่อว่าเอ็งน่ะก็รักข้ามากพอที่จะไม่ทำร้ายข้า นางฝ้ายได้ยินดังนั้นก็ถึงกับจุกอก เพราะมันก็เป็นเช่นนั้น เธอรักนายสนมาก แม้จะโกรธเขามากเท่าไหร่ แต่ก็ทำร้ายเขาไม่ลง เป้าหมายของเธอจึงไม่ใช่สามี แต่เป็นแม่ชีน้อย ที่เธอจะต้องจัดการให้พ้นทาง ดึกสงัดในคืนเดือนมืด นายสนบอกกับเมียว่าเขาจะไปล่าสัตว์กับเพื่อนในป่า ทำให้นางฝ้ายได้โอกาสสำแดงตัวตนที่แท้จริงออกมา เธอกลายเป็นผีปอบ ที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว ปอบนางฝ้ายมุ่งหน้าไปที่กุฏิของแม่ชีน้อย เธอเปิดประตูเข้าไป เห็นร่างอันบอบบางของแม่ชีนอนหลับอยู่ใต้ผ้าห่ม ปอบนางฝ้ายไม่รอช้ามันกระชากผ้าห่มออกกระโดดคร่อมร่างแม่ชีทันที มันกำลังจะกลืนกินวิญญาณของแม่ชีน้อยแต่แม่ชีน้อยไหวตัวทัน เธอลืมตาขึ้นมาดวงตาเป็นสีขาวขุ่น ใบหน้าของเธอ กลายเป็นลายพาดกลอน เขี้ยวยาวๆงอกออกมาเหมือนเขี้ยวเสือไม่มีผิด ปอบนางฝ้ายสะดุ้งตกใจ ที่เห็นหน้าแม่ชีน้อยกลายเป็นเสือ แม่ชีน้อยใช้โอกาสนี้สูดกลืนวิญญาณปอบนางฝ้ายกลับทันที เสียงร้องโหยหวนของปอบนางฝ้ายดังระงมไปทั่ววัด วิญญาณของเธอถูกดูดเข้าไปในร่างของแม่ชีน้อยจนหมดสิ้น พระและเณรในวัดต่างก็ตกใจที่ได้ยินเสียงประหลาด จึงเรียกให้เหล่าบรรดาเด็กวัดรีบขึ้นไปดูที่กุฏิของแม่ชีน้อย แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลับไม่พบแม่ชีน้อยซะแล้ว พบเพียงร่างอันไร้วิญญาณของนางฝ้ายเพียงเท่านั้น เด็กวัดตกใจ รีบไปตามนายสนมาในที่เกิดเหตุ นายสนเห็นร่างเมียตัวเองแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ปานจะขาดใจ แม้ว่าเขาจะเจ้าชู้มากสักแค่ไหนแต่เขาก็รักนางฝ้ายมากเช่นกัน เขาโอบกอดร่างของเธอเอาไว้ด้วยน้ำตาไหลริน ฝ้ายไม่น่าเลย เอ็งไม่น่าตายจากข้าไปเร็วขนาดนี้เลย แล้วพี่จะอยู่กับใคร เรื่องราวของนางฝ้ายที่ตายในกุฏิแม่ชีน้อยร่ำลือกันไปทั่วหมู่บ้าน ต่างก็กล่าวขานกันว่าเธอคือแม่ชีกินปอบ เพราะทุกคนในหมู่บ้านรู้กันดีอยู่แล้วว่านางฝ้ายเป็นปอบเชื้อที่สืบทอดจากบรรพบุรุษของตน แต่นางฝ้ายก็ไม่เคยทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวหรือเดือดร้อน ทุกคน ต่างเห็นใจนางฝ้ายที่ต้องมาตายอย่างนี้ ศพของนางฝ้ายได้ถูกฝังไว้ในป่าช้าอย่างโดดเดี่ยว หลังจากนั้นทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันตามหาตัวแม่ชีน้อยแต่กลับไม่พบแม้แต่ร่องรอย มีเพียงรอยเท้าเสือรอบๆกุฏิเท่านั้น ขณะที่นายสนก็ได้ล้มป่วยลงอย่างน่าประหลาด เขามีอาการปวดท้องจนนอนดิ้นทุรนทุราย ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างก็ไปดูใจนายสน ต่างก็เกิดความสงสารนายสนที่เมียก็เพิ่งตายจากไป ตัวเขาไม่เหลือใคร ญาติพี่น้องก็ไม่มี เพราะนายสนเป็นคนต่างถิ่น ที่เข้ามาค้าขายในหมู่บ้านเท่านั้น แต่เขาก็ได้พบรักกับนางฝ้าย ทั้งสองจึงแต่งงานอยู่กินกัน ทั้งๆที่นายสนรู้ว่านางฝ้ายเป็นผีปอบเชื้อแต่เขาก็ไม่เคยรังเกียจหรือหวาดกลัวเธอเลย นายสนนอนร้องโอดโอยอยู่ภายในบ้าน ท่ามกลางความเวทนาของชาวบ้านและเสียงซุบซิบนินทา ว่านอกจากแม่ชีน้อยจะกินปอบนางฝ้ายแล้ว แม่ชีน้อยคงจะกินนายสนอีกด้วย เพราะแม่ชีน้อยนั้นไม่ชอบพฤติกรรมของนายสน ไอ้สนเอ้ยเป็นเพราะความเจ้าชู้ของเอ็งแท้ๆไม่อย่างนั้นเอ็งกับเมียก็คงไม่ถูกผีแม่ชีกินหรอกนะ แม่ชีน้อยคงจะกินทั้งคนกินทั้งปอบแสดงว่าแม่ชีผู้นี้คงจะไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะ ระหว่างที่นายสนกำลังเจ็บปวดอย่างทุรนทุรายนั้น ร่างของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป กลับกลายเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ผู้คนต่างแตกตื่นวิ่งหนีออกไปอยู่นอกบ้าน นายสนอาเจียนออกมาเป็นควันสีดำ ลอยคละคลุ้งเต็มไปหมด ควันสีดำนั้นปรากฏกายเป็นร่างของนางฝ้าย ซึ่งก็คือเมียของเขานั่นเอง
ฉันไม่นึกเลยว่าพี่จะเป็นเสือสมิงแล้วใช้วิชาพรางตาทำให้ฉันเห็นพี่เป็นแม่ชีน้อย สุดท้ายแล้วพี่ก็กินฉัน
พี่ พี่ขอโทษฝ้าย พี่ผิดไปแล้ว
พี่หลงนางแม่ชีน้อยมากถึงขนาดทำลายชีวิตของฉันได้ลงคอ
วิญญาณปอบนางฝ้ายสะอื้นไห้ด้วยความเสียใจ เพราะเธอเพิ่งรู้ก็ตอนที่ตายไปแล้ว ว่านายสนผัวของเธอนั้นเป็นเสือสมิง ซึ่งไม่ว่านายสนจะเป็นอะไรเธอก็รับได้ทั้งนั้น แต่สิ่งที่นางฝ้ายรับไม่ได้ คือการที่นายสนหลงแม่ชีน้อยจนหัวปลักหัวปลำ ถึงขนาดปกป้องแม่ชีให้พ้นจากภัยของผีปอบ ที่ร้ายไปกว่านั้นนางฝ้ายไม่คิดว่าสามีจะกินตนเอง วิญญาณปอบนางฝ้ายแค้นนายสนเป็นอย่างมาก เมื่อวิญญาณของเธอเข้าไปอยู่ในร่างกายของนายสนแล้วจึงกัดกินเลือดเนื้ออวัยวะภายในของนายสน เพื่อให้นายสนตายตามตัวเองไป พี่ยอมรับผิดทุกอย่างแล้ว วันนี้เองจะกินให้พี่ตาย พี่ก็ยอม พี่ขอโทษนะ ปอบนางฝ้ายทั้งรักทั้งแค้นเขาเห็นนายสนกำลังจะตาย จึงพุ่งเข้าร่างของนายสนอีกครั้ง เพื่อกัดกินหัวใจของนายสน จนในที่สุดนายสนก็ช็อกตายอย่างน่าอนาถ ชาวบ้านที่รู้ความจริงต่างพากันรู้สึกไม่ดี ที่เข้าใจแม่ชีน้อยผิดไป คิดว่าแม่ชีน้อยที่เป็นคนกินผีปอบ แต่แท้จริงแล้วนายสนต่างหากที่เป็นเสือสมิงกินเมียตัวเอง ศพของนายสนถูกนำไปฝังไว้ในป่าช้าเคียงข้างศพของนางฝ้าย ซึ่งในค่ำคืนนั้นเอง แม่ชีน้อยที่นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำบนภูเขารับรู้ด้วยญาณ จึงถอดกายทิพย์มาที่ป่าช้า และท่านก็มาแผ่เมตตาและอุทิศบุญให้กับวิญญาณของทั้งสอง ผมกราบขออโหสิกรรมทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดี ไม่ว่าจะทั้งกาย วาจาและใจ หากทำอะไรผิดไป กระผมขอกราบขมาท่านแม่ชีน้อยด้วยนะครับ
อืม เราไม่ถือโทษโกรธเคืองท่านเลย เราอโหสิให้นะ แต่ฉันจะไม่ขอโทษคนอย่างแก และไม่ให้อภัยแกเป็นอันขาดหนึ่งแม่ชีน้อย
ปอบนางฝ้ายโกรธแค้นแม่ชีน้อยเป็นอย่างมาก เป็นเพราะเธอนายสนและเขาถึงได้ตายกลายเป็นผี เมื่อสบโอกาส จึงกระโจนเข้าใส่แม่ชีน้อยในทันที แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรแม่ชีน้อยได้ เพราะกายนี้เป็นเพียงกายทิพย์ไม่ใช่กายหยาบ ปอบนางฝ้ายจึงสัมผัสได้เพียงแต่ความว่างเปล่าเท่านั้น กายทิพย์ของแม่ชีน้อยกลับเข้าร่างของตนที่นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำ เมื่อลืมตาขึ้นแม่ชีก็ได้เก็บสัมภาระแล้วเดินทางออกจากถ้ำ มุ่งหน้าไปยังที่อื่นทันที เพื่อบำเพ็ญภาวนาต่อไป ขณะที่ชาวบ้านที่พอจะทราบว่าแม่ชีภาวนาอยู่ในถ้ำ จึงพากันรีบมากราบขอขมาลาโทษ แต่พอถึงหน้าถ้ำเท่านั้น ก็เห็นแม่ชีน้อยเดินมุ่งหน้าไปทางป่าลึก พวกเขาต่างพากันวิ่งตามแม่ชีแล้วร้องตะโกนให้หยุดรอ หยุดหยุดก่อนแม่ชีน้อย แต่แม่ชีน้อยท่านเดินเร็วมาก จนชาวบ้านสังเกตเห็นว่าเท้าแม่ชีน้อยไม่ติดพื้น พวกเขาวิ่งตามเท่าไหร่ก็ไม่สามารถตามได้ทัน ร่างของแม่ชีน้อยค่อยๆเลือนลางแล้วกลายเป็นดวงแก้วสีขาว ล่องลอยหายเข้าไปในป่าลึกอย่างรวดเร็ว จนชาวบ้านต่างตกตะลึงไปพร้อมกัน พวกเขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วแม่ชีน้อยเป็นใครกันแน่ เป็นคนหรือผี หรืออาจเป็นคนที่มาจากต่างภพภูมิ แต่ก็ยังไม่มีคำตอบ แต่ทุกวันนี้แม่ชีน้อยก็กลายเป็นตำนานแห่งหมู่บ้านแห่งนี้ ถ้าใครรู้ว่าแม่ชีน้อยท่านเป็นใคร มา Comment บอกกันได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ